โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ อย่างเช่นเคยนะ ก็จบจากพอสผมก็รีวิว BMW i8 ต่อเลยละกันนะ ที่ผมรีวิวคันนี้นะ ก็เพราะว่าเป็นรถที่อยากนำเสนอนะ ซึ่งในเกมมันก็แต่งได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถคันนี้ไปแต่งนะกับเจ้า บี เอ็ม i8 ปี สองพันสิบห้า นะ โอ้โห เป็นรถที่ออกมานานแล้วนะ เกือบ สิบ ปีนะ แต่ว่ายังดูหรูหรา เพราะว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตนะ รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องไฟฟ้าผสมเครื่องยนต์นะ โอ้โห ช่วงนั้นก็เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะ ที่เข้ามาในรถคันนี้นะ รถคันนี้นะราคาก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทนะ ราคาในเกมโอเค หนึ่งแสนสี่หมื่น ซี อาร์ นะ ซึ่งถูกมากอะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ รถคันนี้นะแรงม้าก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้านะ ศูนย์ถึงร้อยก็แค่ สี่จุดสี่ วินาทีนะ ความเร็วสูงสุดก็ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาลองกันนะ แล้วผมก็จะเอาเข้าไปแต่งนะ อัปเกรดแบบแต่งเต็มมาว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ รถคันนี้ก็จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน โอ้โห ข้างในนี่ออกแบบมาสวยมากนะ มีจอหนึ่งตัวนะ แต่จอปิดนะ ผมชอบหน้าปัดมากเลยนะ ดูครับหน้าปัดแบบสวยงามจริงๆอะ หน้าปัดค่อนข้างล้ำนะ ในปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นนะ โอ้โห ปุ่มก็มีแบบ ฟังก์ชันมากมายนะ เอาล่ะเราไปลองเทสกันนะ แล้วก็เอาไปเข้าแต่งที่ศูนย์ Forza Horizon นะ อะไรแท้มากมายนะ ไป let's go ฮะ ไปฮะ เนี่ยเกี่ยวกับชิป โอ้โห เสียงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ ไม่มีท่อด้วยนะ รถคันนี้ โอ้ เป็นเครื่องยนต์แบบว่า ผสมผสานนะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง เบนซินสามสูบนะ ทวินเทอร์โบนะ โอ้โห ไม่เลวนะ ไม่เลวรถคันนี้ เดี๋ยวไปดู top speed กันนะว่ารถคันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ โอ้โห ข้างในสวยมากฮะ ขนาดปี สองพันสิบห้า ดีไซน์มาขนาดนี้ถือว่าหรูมากนะ อืม ราคา สิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะ โอ้ มีแค่นี้ก็หล่อแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าการขับในเกมก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างสะบัดนะ เวลามาเร็วๆนี่เลี้ยวแล้วสะบัดเลยนะ กับ ถ้าขับพวกทางแบบ ภูเขาเนี่ยขับได้ยากมากครับรถคันนี้ แต่ถ้าเป็นทางมอเตอร์เวย์นี่สบายครับกับรถคันนี้นะ หกเกียร์แล้วเขาบอกว่าวิ่งได้สองร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะจริงหรือเปล่า อาจจะเลยด้วยซ้ำดูจากตอนนี้ แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะสำหรับการขับ feeling ในเกม โอ้โห แต่มันเกินสามร้อย สองร้อยห้าสิบนะ เขาบอกว่าวิ่งได้แค่สองร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้ปาไปที่ จะสามร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห ไหลปลายอยู่ครับรถคันนี้ โอ้โห คันนี้ก็วิ่งสามร้อยชิวๆนะผมว่า โอ้โห เครื่องเงียบมากครับท่านผู้ชม นี่ สามร้อยน่าจะชิวๆนะสำหรับรถคันนี้ อืม ผมตีไปสามร้อยสิบห้าไปน่าจะถึงนะ สามร้อยสิบห้า ไหลปลายมาขนาดนี้ สามร้อยสิบเอ็ดนะ สามร้อยสิบสามนะ ไม่ถึงสามร้อย สิบห้าแล้ว แต่ว่าเครื่องนิ่งมากฮะคันนี้ ผมก็จะออกเส้นมอเตอร์เวย์นะ เพื่อกลับรถนะ ไปศูนย์แต่ง Forza Horizon นะ อืม อู่แต่ง Forza Horizon นะ ก็จะอยู่ข้างหน้านะ เนี่ยทางอย่างเงี้ยรถจะค่อนข้างสะบัดนะ อืม แต่ถ้าทางปกติก็ไม่มีปัญหานะ เนี่ย ศูนย์แต่ง Forza Horizon นะ นี่ก็เป็นที่ให้ลองรถด้วยนะ เหมือนสนามคลองห้านะ เนี่ยอุ้ยศูนย์แต่ง Forza Horizon เนี่ย แป๊ะเดี๋ยวผมเอารถเข้าแต่งแล้วกัน
I'm just fucking lit, man, I'm just fucking lit. Drank a bottle of this shit, man, bottle of this shit. I'm about to write a hit, man, about to write a hit. No, I'm never gonna quit, man, never gonna quit. I just took another hit, man, took another hit. I'm about to lose my shit, man, about to lose my shit. Does she have a fucking wristband? Yeah, she needs that shit. Better get her out real quick, man, get her out real quick.
Are you the present or the future? Are you a drinker or a boozer? Are you a giver or a user? Are you a winner or a loser? Yeah. And I said that I would never back down. And I said that I would never back down. And I said that I would never back down. I swore that I would never fucking back down. Pass the bottle and the fit, man, bottle and the
โอ้ย เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากแต่งมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะ โอ้โห ก็คอนเซปต์เดิมนะ ช่องผมก็จะไม่ทำการแต่งรถแล้วก็บรรยายมากมายนะ มันเสียเวลานะ เพราะว่าก็แล้วแต่สไตล์ตามความชอบนะ ผมก็ชอบสไตล์นี้นะ อืม สีฟ้า แล้วก็ตัดดำนะ โอ้โห สวยมากฮะ ดูไฟหลังนะ เส้นแบบออกแบบมาโคตรสวยหรูหรานะ ผมก็อัปเกรดเครื่องยนต์มานะ เต็มระบบนะ เทอร์โบนะ ตอนนี้แรงม้ารถคันนี้ก็อยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ แรงม้านะ ซึ่งเยอะมากๆนะ ให้ฟังเสียงโบนะ อืม สุดจริงอะ โอ้ย การแต่งก็โดนไปแสน ซี อาร์ นะ แต่ชิวๆก็สบายอะ สำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ โอ้ย แต่งออกมาสวยมากอะ โคตรชอบเลยนะตอนนี้ เหมือนจะเลี้ยวง่ายขึ้นนะตอนนี้ มา แต่วัดสนามคลองห้าเนี่ย การแต่งผมก็ใส่สเกิร์ตมาแล้วก็ชุดข้างนะ เต็มระบบ ยางเป็นของ Forza Horizon นะ อืม สองร้อยแล้ว โอ้ยเลี้ยวง่ายขึ้นเยอะมากนะตอนนี้ ปรับสมดุลรถมานะ หรือสมดุลรถนะ ทำให้มันขับง่ายกว่าเดิมนะ เมื่อก่อนขับทางแบบนี้เลี้ยวแค่นี้ก็สะบัดแล้วนะ ด้วยความเร็ว สองร้อย แต่ตอนนี้สบายมากอะ ดูอะ ล็อกหลบสบาย ลงเขานิดหน่อย ไอ้สัตว์ โอ้โห ไม่น่าชมเยอะเลยฮะ สรุปลงเขานะ ก็ถือว่ายังบังคับยากอยู่นะ สำหรับเจ้า บี เอ็ม ไอ แปด นะ แต่ว่าดีขึ้นกว่า สับเดิมๆมากฮะ นะ เดี๋ยวเราเข้ามอเตอร์เวย์วัด top speed กันนะว่า top speed ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ หลังจากแต่งกันมาเต็มระบบนะ แต่รู้สึกว่าระบบเปลี่ยนเกียร์รถคันนี้จะแบบช้านะ ความรู้สึกส่วนตัวนะ แบบมันไม่ได้สับตึกตึกตึกเลยนะ มา let's go อะออกตัวกันไปเลย โอ้โห ยามค่ำคืนนี่สวยจริงๆอะ สำหรับเจ้า บี เอ็ม ไอ แปด คันนี้ โอ้โห ไฟหลังนี่ออกแบบมาเด่นชัดนะ ภายในเงียบมากอะ หกเกียร์เท่านั้นนะ วิ่งขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ นะ โอ้โห ถือว่าแรงนะ สามร้อยหกสิบ นะ แต่งจัดเต็มนะตอนนี้ โอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบ ก็มาครับ เอาว่าไหลปลายครับ ไหลปลายครับ สามร้อยแปดสิบ จะถึงไหม เดี๋ยวมาดูกันนะ ขุมพลังไฟฟ้าและเครื่องยนต์นะ ไม่เลวครับ ไม่เลว โอ้ย สามร้อยเจ็ดสิบหก นะ สามร้อยเจ็ดสิบหก อือหือ เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง โอ้ น่าจะไปต่อไม่ไหวแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นเนินก็ความเร็วตกนะ ด้วยระบบเบรก โอ้โห หนึบมากครับท่านผู้ชม โอ้ ผมดิฟกลับตัวเอาทางนี้ต่อนะ อืม เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ทางนี้ลงเนินจะวิ่งถึง สามร้อยแปดสิบ ไหม โอ้ บี เอ็ม ไอ แปด ครับ เชียวเชียว โอ้แต่รู้สึกว่ามันไหลปลายดีมากนะคันนี้ วิ่งกับพวก จี ที อาร์ มันเลยนะคันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้านะ สบายสบายอะ เลี้ยวง่าย มือเดียวชิวๆอะคันนี้ ตอนนี้ เลี้ยวก็ไม่สะบัดแล้วนะ ค่อนข้างตามพวงมาลัยมากนะ โอ้ สามร้อยแปดสิบห้า ไหลไปเก้าสิบ ไหลไปเก้าสิบ ไม่ถึงเนี่ย โอ้ไหลได้แค่ สามร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก นะ มาดูโค้งหน้าครับ ถ้าโค้งข้างหน้าอยู่ถือว่ารถ มีประสิทธิภาพในการเข้าโค้งความเร็วสูงนะ โอ้โห สะบัดนะครับ What the fuck กับรถภาษาอะไรวะ โอ้โห ผมประสบอุบัติเหตุนะ โชคดีที่ หัวผมไม่เป็นไรนะ เออ ไอ้สัสรถบุบหมดเลย โอ้โหเว้ย โดนสกัดกั้นนะ หักไม่ทันนะ มาด้วยความเร็ว สามร้อย กว่านะ ชนเข้าไปนะ ผมจุกท้องเลยนะ อ่า ผมว่าผมกินเป๊ปซี่นะ เลยจุกท้องนิดหน่อย ไม่ใช่รถชน อืม อ่า อ่า ผมต้องเอารถเข้าไปจอดที่บ้านแล้วนะ โอ้โห โชคดีฮะ ชนแรงนะ แต่ว่าวัสดุโครงสร้าง บี เอ็ม ออกแบบมาได้ดีมากๆนะ ทำให้ผมรอดตายในวันนี้ ฮ่าฮ่า อืม ปาฏิหาริย์จริงอะ เดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านกันนะ โอ้โห แต่งมาอย่างสวยนะ ผมพยายามขับให้ไม่ชนนะ เพื่อความสมจริงในการขับนะ เออ อยากให้มันสมจริงอะ แบบได้ขับ ฟิลขับรถจริงๆอะ โอ้โหให้ฟังเสียงไล่เบาอะโหดมากนะเสียงโอ้โหถอยหลังเข้าซองสบายอะตอนนี้เอาละก็เป็นยังไงกันบ้างนะกับเจ้า บี เอ็ม ไอ แปด นะสภาพแต่งเต็มนะโอ้โหกระจังหน้าบูบี้หมดนะโอ้ผมชอบไฟ แอล อี ดี นะข้างหน้าแบบสวยมากแล้วก็ข้างหลังนะเนาะเป็นเส้นลายแบบโหดจริงฮะดีไซน์ถึงปี สองพันสามสิบ ก็ยังดูเท่ดูหล่ออยู่นะผมว่าคันนี้มีโอกาสราคาที่จะขึ้นนะในอนาคตโอ้โหเพราะว่าเป็นรถแบบหายากเครื่องยนต์ไฟฟ้านะเพราะว่าตอนนี้ บี เอ็ม ก็ไม่ผลิตรถเครื่องยนต์แล้วนะจะผลิตแค่รถไฟฟ้าเท่านั้นนะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะให้คนที่ติดตามได้ดูอยู่นะก็เปิดช่องมาก็ไม่อยากทิ้งช่องไปนะก็จะพยายามทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ
Como se llama?